สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก พบกับคุณครูนครินทร์สุขใสนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็เรียนในเนื้อหาบทที่สองนะครับเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่นะฮะอ่าเรายังอยู่ในบทที่สองนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ครับก็จะเป็นต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราเรียนเรื่อง เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งไปแล้ววันนี้จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเสมือนจริงครับอ่า ทีนี้คำถามก็คือเทคโนโลยีเสมือนจริงคืออะไรครับนักเรียนลองคิดนะครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยมีประสบการณ์ใช้หรือเคยเห็นนะครับเทคโนโลยีเสมือนจริงมาบ้างแล้วแต่อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะครับวันนี้เราจะมารู้กันนะครับว่าเทคโนโลยีเสมือนจริงเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ ตัวแรกครับที่คุณครูอยากให้นักเรียนรู้จักด้วยกันก็คือจะมีสองตัวคือคำว่า เอ อาร์ กับคำว่า วี อาร์ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จัก เอ อาร์ กับ วี อาร์ เนี่ย เรามาตั้งคำถามกันครับว่า เอ อาร์ คืออะไร วี อาร์ คืออะไร นะครับแล้ว เอ อาร์ กับ วี อาร์ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเราต้องตั้งคำถามนะ เอ อาร์ ครับย่อมาจาก Augmented Reality ครับ เดี๋ยวนักเรียนเราไปดูคลิปวิดีโอก่อนนะครับว่านักเรียนมองเห็นภาพรวมครับของ เอ อาร์ บางคนมองแล้วเนี่ยอาจจะออกก็ได้ครับว่าเฮ้ย ผมเคยเล่นเกมครับแล้วมันเป็นแบบนี้เลยอ่านะครับหรือเราเคยใช้ อุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรืออิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยทำอะไรบางอย่างแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับไปดูคลิปวิดีโอกันครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปแล้วนะครับนักเรียนลองพอสรุปได้ไหมครับว่าลักษณะของ เอ อาร์ เนี่ยมันเป็นอย่างไรครับ เราจะเห็นนะว่าเหมือนเรามีเขามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับอาจจะเป็นแท็บเล็ตหรือเป็นสมาร์ทโฟนถูกไหมแล้วก็ส่องไปครับแล้วอาจจะมีวัตถุอะไรบางอย่างปรากฏขึ้นบนจอนะครับเราเห็นทั้งสถานที่นั้นและเห็น วัตถุที่ปรากฏขึ้นบนจอด้วยนะครับเราไปรู้จักกันครับว่า เอ อาร์ มันคืออะไรครับหลักการทำงานของ เอ อาร์ ครับจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันครับส่วนแรกเลยก็คือ สภาพแวดล้อมจริงครับ สภาพแวดล้อมจริงในที่นี้ก็คืออย่างเช่นห้องเรียนหนึ่งห้องครับอันนี้เรียกว่าสภาพแวดล้อมจริงนะหรือเรามองไปครับเห็นเป็นถนนอันนี้ก็เรียกว่าสิ่งแวดล้อมจริงครับ มันมีสิ่งแวดล้อมจริงแล้วก็ต้องมีอีกหนึ่งอย่างครับมารวมกันก็คือวัตถุเสมือนครับที่เป็นภาพเป็นข้อความหรือเป็นวิดีโอ นะดังนั้น เอ อาร์ จะต้องเป็นการผสมกันครับระหว่างสิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมจริงนะสิ่งแวดล้อมจริงของเรานะแล้วก็เป็นวัตถุที่อาจจะเป็นภาพก็ได้นะครับเป็นเสียงเป็นคลิปวิดีโอปรากฏขึ้นมานะครับ ดูตัวอย่างครับตัวแรกเลยคือเกมคุ้นๆไหม อ่าดังมากเลยนะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยเป็นอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับถืออุปกรณ์ตัวนี้ไปครับแล้วก็เดินทางจริงแล้วก็จับโปเกมอนได้จริงครับอันนี้ก็เป็น เอ อาร์ ประเภทหนึ่งหรือเป็นแอปพลิเคชันครับที่ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่า ละแวกนั้นมีของกินอะไรบ้างนะครับมีร้านอาหารอยู่ตรงไหนบ้างหรือมีสถานที่มีโรงแรมตรงไหนบ้างก็เปิดขึ้นมาครับส่องเข้าไปครับโปรแกรมสามารถที่จะจับได้เลยครับว่าตำแหน่งไหนมีอะไรบ้างดังนั้นนักเรียนจะเห็นนะครับว่า เอ อาร์ เนี่ยจะเป็นการรวมกันของสิ่งแวดล้อมจริงภาพนะครับแวดล้อมจริงกับวัตถุเสมือนที่มันปรากฏขึ้นมานะครับอันนี้คือคอนเซปต์หลักนะครับไปดูตัวอย่างกันนะครับว่าเราเอา เอ อาร์ มาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างด้านแรกเลยครับนักเรียน เราเอา เอ อาร์ มาใช้ในด้านของการท่องเที่ยวครับและการเดินทาง อย่างที่ครูพูดไปตอนต้นแล้วว่าบางครั้ง เอ อาร์ สามารถนำทางเราได้อย่างตอนนี้ครับมันมี Google Map นะครับที่เป็นแบบ Google Street เราสามารถใช้กล้องนะฮะส่องไปครับแล้วก็ทำให้มีวัตถุบางอย่างเนี่ยปรากฏขึ้นมาบนจอแล้วนำทางเราครับไปถึงปลายทางของเราได้หรือไปสู่เป้าหมายของเราได้นะครับ อย่างในภาพนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการส่องเข้าไปในสถานที่จริงแล้วมันก็จะปรากฏร้านอาหารครับพร้อมระบุด้วยว่าร้านอาหารนั้นมีคะแนนเท่าไหร่ นะอันนี้ก็ทำให้เราสามารถมองเห็นแล้วก็เข้าใจใน ในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับว่าสถานที่จริงนั้นมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับมีประโยชน์มากๆหรือจะเป็นเรื่องของการโฆษณาครับการส่งเสริมการขาย เราเนี่ยจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านแต่บ้านเราโล่งมากเลยครับจะซื้อของจริงมาจัดวางเนี่ยมันก็อาจจะยังซื้อมาแล้วอาจจะไม่พอดีหรือไม่สวยเราสามารถใช้ เอ อาร์ ครับส่องเข้าไปครับในพื้นที่จริงของเราแล้ว ใช้วัตถุที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆจัดเข้าไปครับตามตำแหน่งต่างๆได้เลยพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าถ้าเอาเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้มาตั้งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะสวยตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับอันนี้คือ การใช้ เอ อาร์ ในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการขายของนะครับ ต่อไปครับเพื่อความบันเทิงครับพูดไปตอนต้นเบื้องต้นแล้วนะว่าเป็นการเอาเรื่องของ เอ อาร์ มาใช้ในการทำเกมนะครับอย่างเช่นเกม Pokemon Go เนี่ย ก็ใช้สภาพแวดล้อมจริงคือภูมิศาสตร์จริงครับรวมกับตัวเกมที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับดังนั้นนักเรียนสามารถเจอโปเกมอนจริงๆในห้องเรียนก็ได้หรือเจอตัวโปเกมอนเนี่ยในห้องนอนของเราก็ได้นะครับโอ้น่าสนใจแล้วมันมีความสนุกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ครูก็มีคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวข้องกับหลักการนะครับ หรือว่าเป็นตัวเกม Pokemon Go เนี่ยที่นำหลักการ เอ อาร์ มาใช้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองไปดูกันนะครับ จากที่นักเรียนได้ชมคลิปเมื่อสักครู่นี้เนาะเราเห็นแล้วนะครับว่าเกม Pokemon Go นะฮะมันสามารถทำให้เราเนี่ยไปเดินสถานที่จริง เจอโปเกมอนในสถานที่นั้นจริงๆนะครับยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์จริงๆนะครับทำให้เรามีความบันเทิงและสนุกสนานเข้าไปด้วยนะครับต่อไปครับเราก็จะมารู้จักตัวที่สองกันนะก็คือตัว วี อาร์ ครับ Virtual Reality ครับเดี๋ยวไปดูกันว่า วี อาร์ คืออะไร ดูคลิปนี้ก่อนนะครับนักเรียนช่วยกันดูแล้วก็สังเกตนะครับว่า วี อาร์ เนี่ย มันมีความแตกต่างกับ เอ อาร์ อย่างไรบ้างนะครับ อ่าหลังจากที่เรียนชมคลิปไปเบื้องต้นแล้วเนาะนักเรียนตอบได้ไหมครับว่าลักษณะของ วี อาร์ เนี่ยมันเป็นอย่างไรครับ จุดที่สังเกตได้เลยนะครับแน่นอนว่า วี อาร์ จะต้องมีอุปกรณ์ครับ อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ใส่ใส่บนแบบปิดตาเรานะครับหรือจะเป็นอุปกรณ์ที่เราถืออยู่ก็ได้นะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าในรายละเอียดเป็นยังไง วี อาร์ ครับหรือ Virtual Reality เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบอยู่สองอย่างด้วยกันครับนักเรียนอย่างแรกเลยก็คือเป็นซอฟต์แวร์ครับที่สร้างมาให้มันมีสภาพแวดล้อมที่เหมือนจริงครับเหมือนสภาพแวดล้อมที่เราอยู่อาจจะจำลองการเป็นสถานที่เป็นป่าเป็นเขาเป็นแม่น้ำลำธารก็ได้นะครับแล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราอยู่เราสามารถโต้ตอบกับสถานที่นั้นได้จริงๆนะครับจะมีซอฟต์แวร์อยู่สองส่วนด้วยกัน ทีนี้ครับ อุปกรณ์ครับของ วี อาร์ ที่นักเรียนเห็นในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับหลักๆก็จะมีสองตัวครับตัวแรกเลยคือจอแสดงผล นะครับบนศีรษะของเรานะครับอ่าก็คือใส่ไปครับ อันที่สองครับคือถุงมือรับรู้ครับก็คือสามารถที่จะขยับซ้ายขยับขวาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรบางอย่างได้เมื่อเรามีการเคลื่อนไหว ดังนั้นสิ่งที่แตกต่างอย่างแรกเลยที่ชัดเจนเลยนะก็คือตัว วี อาร์ จะมีอุปกรณ์เยอะกว่าตัว เอ อาร์ นั่นเองนะครับมาดูครับ เรื่องของ วี อาร์ ครับ วี อาร์ มันคือเหมือนเราเนี่ยใส่จำลองว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสถานที่แห่งนั้นจริงๆด้านซ้ายด้านขวาสิ่งที่เรามองเห็นคือสิ่งที่ถูกจำลองขึ้นมานะครับแล้วก็มาใช้ในเรื่องของการศึกษาได้ครับเช่นนักเรียนจะศึกษาเรื่องของทางการแพทย์นะฮะเออการผ่าตัดนะครับหรือเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ต่างๆทางอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถใช้ วี อาร์ ครับช่วยให้ทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะมันจะเสมือนเราอยู่เราเห็นสิ่งนั้นจริงๆนะครับ ต่อมาครับเพื่อความบันเทิงฮะบางคนเล่นเกมครับเราใส่ครับเพื่อความสนุกสนานใส่หน้ากากนะครับใส่ไปเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะเราก็เหมือนเราไปอยู่ในสถานที่แห่งนั้นจริงๆครับไปต่อสู้ไปต่อยไปยิงปล่อยพลังนะฮะทุกอย่างเต็มที่เลยนะครับเราก็รู้สึกผมมีความสุขนะทั้งเสียงทั้งภาพนะครับสิ่งที่เราเห็นทำให้เรารู้สึกว่าเราสนุกกับสิ่งนี้มากๆนะครับดังนั้น วี อาร์ ก็ช่วยทำให้เรามีความบันเทิงได้นะครับ การท่องเที่ยวครับใส่ตัว วี อาร์ ครับแล้วก็ทำให้เราเหมือนเราไปสถานที่แห่งนั้นจริงๆนะฮะอยากไปเที่ยวประเทศไหนครับเราก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์ตัวนั้นนะครับเสมือนว่าเราเดินทางไปสถานที่แห่งนั้นจริงๆนะครับ หรือนำ วี อาร์ ครับมาใช้กับงานด้านศิลปะครับใส่ วี อาร์ ปุ๊บก็จะเห็นสเกลสีนะครับเห็นภาพโมเดลต่างๆหรือเห็น รูปทรงที่เป็นต้นแบบที่เราจะวาดนะครับแล้วก็สามารถใช้ วี อาร์ ได้นะครับซึ่งทำให้เราสามารถทำงานหรือสร้างผลงานศิลปะเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทางการแพทย์นะฮะมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งออกมาว่านักเรียนตอนเด็กๆครับบางคนเนี่ยกลัวเข็มฉีดยาครับครูเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ตัว วี อาร์ ครับช่วยทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่าการฉีดยาไม่ได้น่ากลัวเสมอไปครับเขาก็จำลองครับว่าสิ่งที่เด็กกำลังดูอยู่เนี่ยเหมือนเป็นนิทานหรือเป็นเหตุการณ์ใดๆต่างๆฮะแล้วก็หมอก็จะใช้เข็มฉีดยาครับฉีดเข้าไปโดยที่เด็กก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวแต่อย่างใดนะครับเพราะเขามีความเพลิดเพลินกับสิ่งที่เขามองเห็นอยู่ทาง วี อาร์ นั่นเองนะครับนักเรียนตอบครูหน่อยครับว่า เอ อาร์ กับ วี อาร์ มันแตกต่างกันอย่างไรครับครูว่าหลายคนตอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะอันนี้คือครูก็ยกตัวอย่างนะว่าเป็นห้องรับแขกนะครับหลังจากนั้นครับครูเอาอุปกรณ์แท็บเล็ตของครูเนี่ยส่องขึ้นไปครับแล้วครูก็จะเห็นน้องหมา นั่งอยู่บนโต๊ะเลยครับครูถามว่าภาพที่เราเห็นตอนนี้ครับเป็นเทคโนโลยี เอ อาร์ หรือ วี อาร์ ฮะ เป็นอะไรครับนักเรียน อ่าเราจำได้ไหมครูพูดแล้วนะว่า เอ อาร์ จะต้องประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันคือสภาพแวดล้อมจริงกับ วัตถุที่ถูกสร้างขึ้นมาถูกไหมเป็น Object นะครับดังนั้นภาพนี้จึงเป็นอะไรครับเป็น เอ อาร์ นั่นเองนะครับเป็น เอ อาร์ เนาะเพราะเป็นสถานที่จริงแล้วก็มีตัวสิ่งที่สร้างขึ้นมาเป็น Object ที่สร้างขึ้นมาปรากฏจริงก็คือน้องหมานั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ให้ความความรู้สึกว่าเราเนี่ยไปอยู่ในเกมนั้นจริงๆครับไปต่อสู้จริงๆมีการขยับซ้ายขยับขวาได้อันนี้เป็นอะไรครับ เป็น วี อาร์ นะครับมีอุปกรณ์ครบเซตเลยครับ สรุปนะครับว่าถ้าเป็น เอ อาร์ นะมันคือการอะไรครับ มันคือการรวมกันระหว่างสิ่งแวดล้อมจริงกับสิ่งวัตถุเสมือนที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็น วี อาร์ มันคือการที่เราจำลองว่าเราไปอยู่ในสถานที่แห่งนั้นจริงๆนั่นเองนะครับดูตามผังนี้เนาะ เรานำเทคโนโลยีทั้งสองอย่างนี้ครับมาใช้ในการทำให้สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเสมือนว่าเราอยู่ในแห่งนั้นจริงๆโดยรูปแบบที่นำมาใช้นะครับเราสามารถนำมาได้หลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพครับวิดีโอหรือว่าเสียงนำมาประกอบครับทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยเสมือนว่าอยู่ในสถานที่แห่งนั้นจริงๆได้นะครับ การเอา เอ อาร์ และ วี อาร์ มาใช้ทางด้านการศึกษาเราก็จะเห็นว่าหนังสือหลายๆเล่มในทุกวันนี้ครับหนังสือเรียนนะฮะสามารถไปดาวน์โหลดแอปครับ ไปโหลดแอป เอ อาร์ มาแล้วก็สามารถเอาไปส่องผ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วมันก็จะปรากฏนะครับวัตถุต่างๆขึ้นมาเช่นอาจจะส่งปุ๊บแล้วขึ้นรูปไดโนเสาร์ขึ้นมาครับเราเรียนรู้เรื่องไดโนเสาร์หรือเรียนรู้เรื่องเอ่อเรื่องพืชครับส่องไปปุ๊บเป็นต้นพืชปรากฏขึ้นมาทำให้เราสามารถเรียนรู้ทุกอย่างเห็นภาพทุกอย่างได้เสมือนจริงนะครับ อันนี้คือประโยชน์ ตัวสุดท้ายครับ เอ็ม อาร์ ครับ Mixed Reality เดาสิครับ มันน่าจะเป็นอะไร มันคำว่า mix mix แปลว่าการผสมเนาะนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรู้กันนักเรียนลองศึกษานะครับ แล้วก็ชมคลิปนี้ก่อน ลองสังเกตดีนะครับว่า Mixed Reality มันเป็นอย่างไร หลังจากที่นักเรียนชมแล้วนะฮะ นักเรียนตอบคุณหน่อยสิครับว่าลักษณะของ เอ็ม อาร์ มันเป็นอย่างไร สิ่งที่สังเกตได้เลยนะครับว่าผู้ที่ใช้ เอ็ม อาร์ เนี่ยสามารถทำอะไรได้ครับ ไปจับวัตถุบางอย่างครับ เคลื่อนย้ายได้ ขยายให้ได้นะครับ หรือเปลี่ยนสับเปลี่ยนอะไรทำอะไรบางอย่างสัมผัสปฏิสัมพันธ์กับภาพที่มองเห็นได้ด้วย นะครับ ดังนั้น เอ็ม อาร์ มันคือการอะไรครับ ผสมผสานระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกเสมือนเข้าด้วยกันครับ และเราสามารถโต้ตอบกับวัตถุนั้น มีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุนั้นได้ นั่นเองนะครับ เหมือนจับวัตถุนั้นได้จริงๆเลย ซึ่งอันนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ ในเรื่องของทางการแพทย์ หรือการศึกษาอะไรบางอย่างที่ต้องใช้ในเชิงลึกนะครับ อ่ะอันนี้นะคะดูตัวอย่างของ เอ็ม อาร์ นะครับ มีการโต้ตอบครับผ่านกราฟิกหรือภาพบางอย่างที่มันปรากฏขึ้นมาบนหน้าของเรานั่นเองนะครับ นักเรียนก็ได้รู้จัก เอ อาร์ วี อาร์ และ เอ็ม อาร์ นะครับที่เป็นการผสมผสานระหว่าง เอ อาร์ กับ วี อาร์ เข้าด้วยกันนะครับทำให้เราสามารถมองภาพทุกอย่างนะครับ และจับสัมผัสสิ่งที่เรามองเห็นได้นั่นเองนะฮะต่อไปครับเพื่อให้นักเรียนมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับครูก็มีคลิปวิดีโอสรุปให้ฟังนะว่าสรุปแล้วเนี่ย เอ อาร์ วี อาร์ และ เอ็ม อาร์ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะอ่าไปดูคลิปนี้ครับ สรุปนะครับสิ่งที่เราเรียนวันนี้การเราเรียนอะไรบ้างนะฮะเราเรียนรู้นะครับรู้จักเทคโนโลยีเสมือนจริงครับซึ่งเป็นการจำลองสภาพแวดล้อมผ่านระบบเทคโนโลยีเพื่อทำให้เรารับรู้ได้ครับว่าเราเสมือนอยู่ในสิ่งแวดล้อมแห่งนั้นจริงๆนะครับ เรารู้ว่า เอ อาร์ นะครับมันคือสภาพแวดล้อมจริงครับผสมหรือว่ารวมกับวัตถุเสมือนที่ถูกสร้างขึ้นมา นะครับ วี อาร์ ครับเป็นสิ่งแวดล้อมที่ถูกสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ครับเพื่อทำให้จำลองว่าเราอยู่ในเหตุการณ์แห่งนั้นจริงๆนะครับโดยนำเสนอผ่านอุปกรณ์ต่างๆนะครับส่วนสุดท้ายครับ เอ็ม อาร์ ครับมันคือการเอา เอ อาร์ กับ วี อาร์ มารวมกันซึ่งทำให้เราสามารถปฏิสัมพันธ์และโต้ตอบกับวัตถุเหล่านั้นได้นะครับสำหรับวันนี้ครับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน